สวัสดีค่ะสาวๆ ก็วิดีโอนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอที่เราจะมาฉลองครบsubscriber ครบ 3,000 เย้ นะคะ ก็คือ โชว์นะคะทำวิดีโอ YouTube มาก็ระยะเวลารวมระยะเวลาทั้งหมดก็ประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะคะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือโชว์เริ่มทำตั้งแต่ช่วงปลายปี 2010 แล้วก็ต้นปี 2011 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่านับระยะเวลารวมแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะคะที่ทำ YouTube มานะคะ แล้วก็ 3 ปีนี้นะคะก็มี Subscriber หรือว่ามีผู้ติดตาม Channel ของโชว์ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าแล้ว ก็เลยบอกเออดีใจจังเลยที่ มีคนติดตาม แล้วก็ดีใจที่วิดีโอที่เราทำออกมาเนี่ย เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนคือทุกคนสามารถ เอาเทคนิคไปใช้หรือว่าได้ความรู้อะไรประมาณนี้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แล้วก็แล้วโชว์ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่ที่ทำ YouTube มาก็ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น มีเพื่อนเยอะขึ้น ใช่ก็มีเพื่อนเยอะขึ้นนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆที่ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ มีทั้งที่แบบเคยเจอกันแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยเจอกัน แต่ก็ คุยกันเหมือนสนิทกันเป็นแบบ <laughs> เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรประมาณนี้แต่คือก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจดีนะคะ ก็เลยคิดว่า ตั้งใจไว้แล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าsubscriber ครบ 3,000 เมื่อไหร่ก็จะทำ giveaway นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมา ชวนสาวๆ มาร่วมสนุกหรือว่ามาเล่นเกมกันนะคะ ก็คือเป็นการฉลองครบรอบ subscriber ครบ 3,000 นะคะ ไม่ใช่ฉลองครบรอบนะคะ ก็คือฉลองที่โชว์มีคนติดตามครบ 3,000 นะคะ ก็เป็นของเล็กๆ น้อยๆนะคะ ไม่ได้แพงมากอะไรเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการทำ giveaway วันนี้โชว์ก็มีของรางวัลให้ สองรางวัลนะคะ ก็คือ กติกาก็ง่ายๆนะคะ ก็จะมีอยู่3ข้อแต่ว่าขออนุญาตนะคะ ก็คือถ้าน้องๆหรือว่าสาวๆที่ อายุต่ำกว่า 18 ยังไงต้องขออนุญาตผู้ปกครองนิดนึงนะคะ ในการเล่นร่วมสนุกกันในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราอาจจะต้องมีการส่งของไปให้ แล้วคุณจะต้องแบบ มีการบอกข้อมูลส่วนตัวเช่นที่อยู่อะไรประมาณนี้ก็คือ ถ้าน้องต่ำกว่า 18 ขออนุญาตพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อนนะคะ แล้วก็ กติกาง่ายๆก็มี 3 ข้อง่ายๆ ไม่มีอะไรยากนะคะ ข้อแรกก็คือเป็น สมาชิกนะคะใน Channel ของโชว์ก็คือ Subscribe นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือไปติดตามกันที่ทาง Facebook นะคะ ก็คือ โชว์จะมีลิงก์ให้นะคะ ก็คือจะเป็น Facebook Fanpage เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ เวลา Facebook Fanpage ของโชว์ต้องบอกตามตรงว่าโชว์ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรแบบบ่อยครั้งแบบทุกวันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่โชว์แบบเจอข่าวดีหรือว่า รู้ว่าตรงนี้มีส่วนลดหรือว่ารู้ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นโชว์ก็จะมาอัพที่ Facebook แฟนเพจนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ใน Facebook ก็จะทราบข่าวว่าตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เครื่องสำอางแบรนด์นี้มีลดนะแล้วก็อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าสาวๆมีข้อความมีเรื่องอยากจะถามนะคะ เกี่ยวกับเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ Product โน่นนี่นั่นก็คือพูดคุยกันได้ทาง Facebook นะคะ ส่งข้อความเข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วก็กติกาข้อที่ 3 นะคะก็คือ คอมเมนต์นะคะ ใต้วิดีโอนี้นะคะ คือคำถามก็คือว่า สาวๆนะคะ ติดเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนบ้าเครื่องสำอางถูกไหมแต่คือสิ่งที่บ้าประเภทที่บ้าซื้อที่สุดนะคะ คืออะไรอย่างโชว์เป็นคนบ้าซื้อลองคำถามก็คือว่าสาวๆเป็นคนบ้าซื้อเครื่องสำอางประเภทไหนนะคะ ก็ คอมเมนต์ในใต้วิดีโอนี้นะคะ เป็นใต้วิดีโอ YouTube นะคะ ว่าสาวๆชอบ ซื้อเครื่องสำอางประเภทไหนนะคะ ขออนุญาตเปิดให้คอมเมนต์ต่อ1 user เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเปิดเล่นกันประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ในการร่วมสนุกกัน แล้วก็หลังจาก 2 อาทิตย์โชว์ก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีกันนะคะ ว่าสาวๆจะได้ของรางวัลเซตไหนไปนะคะสำหรับของรางวัลนะคะที่ผู้ชนะจะได้ไปนะคะ ก็จะมีอยู่2ท่านผู้โชคดีนะคะ จะมีอยู่ 2 ท่านท่านแรกนะคะ ก็จะได้ สิ่งนี้ไปค่ะเซตนี้ไปนะคะ ก็จะเป็น eyeshadow palette นะคะของ Urban Decay ชื่อว่า palette Ammo Palette นะคะ แล้วก็จะมีตัว Vibe นะคะจะเป็นของ Simple นะคะที่ คิดว่าเป็นโด่งดังพอสมควรใน YouTube แล้วก็ เผื่อว่าสาวๆที่อยู่ทางเมืองไทยแบบเป็นคนชนะอะไรเงี้ย คือก็จะได้ตัวนี้ไปลองใช้กันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลิปบาล์มของวัสลีน แต่ว่ามันชื่อ Lip Seal นะคะโรซ่านะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำออกมา คือวัสลีนเนี่ยจะมีแบบเป็น balm ธรรมดาเป็นลิปมันธรรมดา แต่ว่าก็คือเป็นวัสลีนธรรมดา แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาทำพิเศษออกมาเป็นวัสลีนโรซ่านะคะ ก็จะเป็นได้ไป 3 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์เปิดให้ดูดีกว่าว่า palette ตัวนี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ใน palette เขาก็จะมี eye primer ให้ด้วยนะคะ ในเซตนะคะ แล้วก็ ตัวของ eye shadow ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าแนวสีสันนะคะ เป็น shimmer ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นสีที่แบบ มีโทนสีน้ำตาล สีชมพู แล้วก็โทนสีที่สามารถแบบแต่งเป็นออก smoky eye ได้เลยประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนของรางวัลอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่ผู้ชนะอีกท่านหนึ่งจะได้ไปนะคะ ก็คือจะเป็นของรางวัลเซตนี้ค่ะ ขออนุญาตหยิบก่อน ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันก็จะมีตัวไว้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เอาไว้แบบเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยของยี่ห้อ Simple เหมือนกัน1แพ็คแล้วก็จะมีลิปมันลิปบาล์มของ วัสลีนโรซ่าเป็นวัสลีนกุหลาบอะไรประมาณนี้เพราะมันจะเป็นกลิ่นกุหลาบอะค่ะก็1กับ1อันนะคะ แล้วก็ Eyeshadow Palette ของยี่ห้อ Sephora นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Sephora เลย แล้วก็ โชว์เลือกเอาสีนี้เพราะว่ามันแบบ มันเป็นโทนธรรมชาติ แล้วก็ทุกคนแต่งได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เลือกที่จะซื้อ Eyeshadow เพราะว่ามันอย่างที่บอกอะทุกคนใช้ได้คือถ้าเป็นพวกแป้งหรือเป็นรองพื้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวและสีผิวด้วย มันก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่า Eyeshadow เนี่ยทุกคนใช้ได้แน่นอนนะคะ หน้าตาของ palette ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็เป็นแบบโทนธรรมชาติโทนที่โชว์ชอบอะพอเปิดมาแล้วแบบโอ้ยสวยจังเลยอยากได้เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นสีประมาณนี้นะคะ จะมีทั้งสี shimmer แล้วก็สีด้านนะคะ แล้วก็จะมีใบแบบพลาสติกบอก ให้เป็นไกด์ให้อะค่ะว่าอันนี้เป็นอายแชโดว์เป็นสีอะไรเป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สวยดีนะคะ มีแปรงมาให้ด้วย นะคะ ก็ ตื่นเต้นเนาะไม่รู้ว่าใครจะได้ไป แต่ก็แบบ นะคะ packaging ดูฮารุฮาราสวยงามนะคะ เป็นพลาสติกเหมือนแบบเหมือนกระเป๋าตังเลยอะ นะคะชอบรู้สึกประทับใจอายแชโดว์ของ Sephora พอสมควร มีโอกาสก็จะซื้อเก็บมาไว้เป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกช่วงนี้โชว์แบบจำศีลอยู่ก็เลยแบบแล้วอายแชโดว์ตัวเองก็เยอะมากก็เลยแบบ เอาไว้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆไปใช้ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่สาวๆจะได้ไป ตัว Simple เนี่ยก็ถ้าสาวๆที่แบบอยู่ทางยุโรปหรือว่าอยู่ทางอเมริกาเนี่ยอาจจะแบบหาใช้ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าแบบนะของรางวัลน่ะก็เอาไปใช้แบบฟรีๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสาวที่อยู่ทางเมืองไทยก็จะได้แบบโชว์คิดถึงคนเมืองไทยเยอะสุดนะเนี่ย <laughs> ก็ถ้าสาวๆอยู่ทางเมืองไทยก็จะได้มีโอกาสเอาไปลองใช้ด้วย เพราะว่าเชื่อว่าที่ทางเมืองไทยอาจจะยังไม่มีขายตัว Simple ตัวนี้แล้วก็ลิปมันตัวนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่สาวๆจะได้ไป ก็ยังไงอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็อีก2อาทิตย์โชว์จะจับรายชื่อผู้โชคดี แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลท้ายนี้นะคะ โชว์ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็สาวๆทุกคนนะคะ ที่ ติดตาม channel ของโชว์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โชว์เพราะว่าคนทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นี่โชว์คิดว่าคิดไปเองมโน มีน้องคนนึงบอกว่ามโนเหมือนเรารู้จักกันอะไรเงี้ยคือโชว์อ่านทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วก็โชว์พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะบางคอมเมนต์อาจจะช้าไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็พยายามตอบให้ครบนะคะ เพื่อให้รู้ว่าโชว์แบบ โชว์อ่านนะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์โชว์ก็รู้สึกว่าเขาเป็นกำลังใจให้โชว์อยากจะให้แบบทำแบบวิดีโอ ดีๆต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณสาวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้โชว์นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Got it all right. I choose you.